ที่จริง
มันเป็นไปได้
ปัญหาของการ ขอพระราชทานอภัยโทษ โดยหลักแล้วเนี่ยถ้าเป็นเกี่ยวกับคดีพระราชอำนาจ โดยหลักสามัญทั่วไป ข้างบนจะต้องพระราชทานลงมา ไม่ใช่เราขอขึ้นไป อันนี้โดยหลักสามัญทั่วๆไปก็ทำกัน แล้วก็ครั้งหนึ่งเนี่ยคุณ สิริชัยคือทั้งพันธมิตรทั้งกปปสทั้งอะไรเนี่ย เขาก็รวมตัวกันมาหาแต่เราไม่มีพูดเรื่องมาตรา112เพียงแค่ขอพระราชทานอภัยโทษในคดีการเมืองทั้งหมด เพราะฉะนั้น เท่าที่ฉันรู้มาเนี่ยเกิดมา60 กว่าปี สถาบันพระมหากษัตริย์ก็ไม่ได้คิดจะเอาความกับเรื่อง คดีหมิ่นประมาทพระองค์หรือว่าสถาบันแล้วก็ให้พระราชทานอภัยโทษมาเป็นระยะระยะ ตลอดเวลา บุคคลที่ บางคนที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษก็มาอยู่ในวงจรอำนาจก็หลายคน แล้วก็อยู่นอกวงจรอำนาจก็หลายคนเป็นนักวิชาการก็หลายคนดูตัวอย่างเช่นคุณสศิวรักษ์อย่างนี้เป็นต้น ก็ได้รับพระราชทานอภัยโทษมาเป็นระยะระยะ คุณอะไรอ่ะแกนนำเสื้อแดง วีระมุสิกพงศ์อย่างนี้เป็นต้น คือพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานอภัยโทษเอง โดยพระราชอำนาจโดยพระราชวินิจฉัย แต่ไม่เคยมีครั้งใดที่ ประธานผู้แทนราษฎรหรือบุคคลข้างล่างขอขึ้นไป เพื่อขอให้ทรงมีพระราชวินิจฉัยเรื่องพวกนี้ เรายังไม่เคยมี ประวัติศาสตร์ยังไม่เคยมีถ้าคุณไปสืบค้นดูคุณก็จะรู้ว่าไม่เคยมี ถ้าหากว่าเราจะทำให้มันหลุดพ้นจากประวัติศาสตร์เดิม มันต้องมีเหตุผลรองรับที่ดูแล้วมันหนักแน่นมั่นคงและยืนยัน ให้ได้มากกว่านี้ สำหรับมุมมองฉันนะ เพราะว่าเมื่อครู่นี้ฉันฟังมุมมองคุณมาแล้วตอนนี้เป็นมุมมองฉันที่มันอยู่กับ หลักแห่งความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลา60 กว่าปีที่ผ่านมา เราก็เจอแบบนี้ฉันก็เป็นคนเดือนตุลาเราก็ต่อสู้กันในสมัย14 ตุลาฉันก็อยู่สนามหลวงอยู่หน้าธรรมศาสตร์ แล้วเราก็สู้กันแบบนี้มาตลอดแต่ก็ไม่มีครั้งใดที่พวกเราไปก้าวก่ายสถาบัน นอกจากไม่ก้าวก่ายแล้วเรายังพึ่งสถาบันเพื่อเอาตัวรอดเอาชีวิตรอดหนีเข้าไปอยู่ในวังพระเจ้าอยู่หัวทรงเปิดพระราชวังให้ เข้าไปหลบภัยกระสุนก็มี หลายครั้งมากเพราะฉะนั้นก็เลยอยากถามในมุมมองของคุณว่า มันมี หลักคิดอะไรหรือว่าเหตุผลอะไรที่จะสามารถ ทำให้เห็นว่า นี่ไม่ใช่เป็นการบังคับไม่ใช่เป็นการก้าวล่วงพระราชอำนาจ แต่เป็นการ ที่ทรงเห็นว่า เพื่อให้เกิดความเป็นปึกแผ่น ความสมัครสมาน ในสังคมประเทศไทยในคน ทุกรุ่นทุกวัยได้ คุณมีหลักคิดแบบนี้ไหม ในการที่จะขอพระราชทานอภัยโทษหรือว่าออกกฎหมายเพื่อบังคับให้พระเจ้าอยู่หัวทรงธรรม
อ๋อไม่ คือผมคิดว่า เราคงต้องแยกเรื่องการขอพระราชทานอภัยโทษกับ นิรโทษกรรมออกจากกัน คือเรื่องการขอพระราชทานอภัยโทษตามที่ ปู่ว่าเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของตัวคนที
แต่ละคน
่ได้รับโทษ
เป็นปัจเจกชน
นะครับซึ่งยังไงเป็นเรื่องที่ ผมในฐานะสสเนี่ยมันทำไม่ได้ สิ่งที่เราทำได้คือเรื่องนิรโทษกรรม โดยใช้กฎหมาย เหมือนกับ ที่เคยมีมาก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ไม่มันเป็นคนละส่วน กับพระราชทานอภัยโทษแน่นอน
ฉันไม่ได้หมายถึงว่า
ใช่ใช่เข้าใจครับเข้าใจครับแต่ผมกำลัง คิดว่า อย่างกรณีที่เกิดขึ้นในอดีตสมัยพลเอกเกรียงศักดิ์ เองเนี่ยก็เกิดจากการที่เริ่มของรัฐบาล นะครับ ที่เสนอให้นิรโทษกรรม ไม่มันก็มีบ้างที่มันมีทั้งพระราชทานอภัยโทษเป็นรายบุคคล กับ ทางรัฐบาลฝ่ายบริหาร เสนอกระบวนการให้นิรโทษกรรมหรือปรองดองเช่น 66/23 แต่แน่นอนผมเชื่อว่า กระบวนการภายในมันต้องมี ไม่ใช่อยู่ดีๆจะออกกฎหมายกันมาครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วน ของผมเองที่ผมเสนอไปเนี่ย ผมยืนยันว่ามันไม่ได้เป็นการบังคับ ให้พระเจ้าอยู่หัวต้องทำเพียงว่าตอนนี้สิ่งที่ผมเสนอก็คือว่าผมเสนอให้คณะกรรมการพิจารณา โดยไม่ไประบุด้วยซ้ำว่าจะมีความผิดฐานใดบ้าง ที่จะต้องนิรโทษนะครับ จะมีความผิดฐานใดบ้างที่จะต้องนิรโทษเพียงแต่ ห้ามไว้เท่านั้นว่ามี 2-3 ความผิด ที่ต้องไม่นิรโทษเด็ดขาด ดังนั้นเนี่ยที่เหลือ ผมก็คิดว่าเป็นกระบวนการในทางการเมืองที่เป็นจริง ที่อาจจะต้องจริงๆอาจจะต้องคุยกันก่อนด้วยซ้ำนะครับกับทั้งฝ่ายความมั่นคงหลายๆส่วนว่า เห็นอย่างไรมีอะไรบ้างที่คิดว่าควรจะนิรโทษกรรมได้ ครับ
คุณได้คุยบ้างเนี่ย
จริงๆยังครับเพราะว่าจริงๆก็เริ่มคุยกับ ผมก็อยากจะเริ่มคุยกับทางพันธมิตรกปปส.ก่อน เพราะว่าเราค่อยขยับ ไปว่ามันเป็นไปได้ไหมที่เราจะคุยกับทางฝ่ายความมั่นคง
ถ้าที่ได้ถามว่าคุณมีเหตุผลอะไร นั่นแหละคือที่มา ฉันไม่ได้บอกว่าได้หรือไม่ได้เพราะฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะบอก แต่ฉันอยากรู้ว่าคุณมีวิธีใดมีหลักคิดอะไรในฐานะที่คุณเป็นผู้ร่างกฎหมายเป็นผู้ริเริ่ม ถ้าคุณเป็นผู้ริเริ่มคุณก็ต้องช้อย1 2 3คิดเผื่อเอาไว้ถ้าไม่ได้1ก็2 2ไม่ได้ก็3อะไรอย่างนี้ฉันก็เลยอยากถามคุณว่ามีไหม หลักคิดแบบนี้ แล้วถ้า เราไม่อยากให้กฎหมายนี้มันถูกตีตกกลับมาหรือว่าทำให้เสียหาย เราจะทำยังไง นั่นคือหลัก
ก็ตอนนี้ต้องเรียนหลวงปู่นี้ครับ ที่พยายามจะขอคุยกับทางนี้กับกบสเนี่ย ก็เพื่อจะหา หนทางอย่างที่หลวงปู่ตั้งคำถามนะครับว่า
แสดงว่าคุณก็ยังไม่ได้มี
คือ มีหลักคิดกว้างๆอยู่ครับ ว่า
ลองคุย
สุดท้ายเนี่ย สิ่งนี้ที่มันจะสำเร็จจริงๆเนี่ย มันจะต้องได้รับความเห็นด้วย จาก ทุกภาคส่วน นะครับ รวมถึงพระองค์ท่านด้วยครับแต่ว่าวิธีการในรายละเอียดยังไงเนี่ย
ยังไม่ได้เตรียม
ผมต้องคุยกับหลายๆฝ่ายที่มา ขอความเห็นหลวงปู่ก็หวังว่าจะได้ ข้อเสนอความเห็นชี้แนะตรงนี้ด้วยว่ามันจะมีความเป็นไปได้ไหมที่จะเดิน นะครับ เพราะว่าผมต้องเรียนว่า สุดท้ายเนี่ยเรื่องนี้จะสำเร็จ ก็ต่อเมื่อทางฝั่งรัฐบาลเนี่ยยื่นร่างกฎหมายในเวอร์ชั่นของรัฐบาล มาประกบกับของผมด้วย นะครับแล้วเราพิจารณาดึงมาพิจารณาร่วมกัน ขอเลื่อนวาระมาพิจารณาร่วมกันถึงจะสำเร็จเท่านั้น ครับทีนี้ ถามว่าฝ่ายรัฐบาลเนี่ย จะเสนอร่างกฎหมาย ไหม ผมก็คิดว่าพรรคเพื่อไทยไม่เสนอแน่นอน ตราบใดที่ ทุกๆฝ่าย ไม่ตอบรับ หรือว่าไม่มีสัญญาณ
ในประเด็น112
ก็ ใช่ ประเด็นอื่นคงไม่ได้มีปัญหาอะไร มีประเด็นนี้ประเด็นเดียวนะครับ แล้วถ้ามีสัญญาณแบบนั้น เราไปคุยกับรัฐบาลเป็นการภายใน พรรคเท่านั้นนะครับเพื่อไทยเขาถึงจะยอมเสนอ นี่ผมมองสถานการณ์ คือตอนนี้ผมไม่ได้มาเดินสายคุยเพื่อจะ ขอความสนับสนุนร่างกฎหมายก้าวไกลนะ แต่ ผมอยากจะ
อยากถามความเห็น
ขอ เดิน สายคุยเพื่อที่จะหาความเป็นไปได้ที่จะมีจุดร่วมพ้องต้องกัน และนำไปสู่การพูดคุยกับรัฐบาล เพื่อให้รัฐบาลเนี่ย มีความมั่นใจว่า เขาเสนอร่างกฎหมายนี้มาเนี่ยจะไม่ได้ถูก ต่อต้านในทางการเมืองแต่เป็นการเห็นร่วมของทุกๆฝ่าย